นั้นนะว่าควรจะหุ้นเท่าไหร่ ไอ้ เจ็ดจุดสอง ที่ใส่ hat ซะหน่อยเดี๋ยวใครไปเห็นแล้วผิดนะ P hat ศูนย์ ก็คือราคาตัวนี้ไม่ต้องไปดูมัน Gordon Model เอ่อข้อแปดนี่นะครับกลับไปอ่านทวนเองหน่อยได้ไหม นะอันนี้อยู่ในบทที่สิบหน้าแรกเลยบทที่สิบหน้าอะไรนะ แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดสอง เนี่ยนะครับว่าทำไมต้องใช้ต้นทุน คงเฉลี่ยเสมอในการ ในการหามูลค่าของ ในการลงทุนทั้งหลายนะต้องใช้ทุนเฉลี่ยทุกครั้ง เพราะอะไรจำได้ใช่ไหม Fair value หายหมดแล้ว อยู่หน้าอะไร
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดอ่ะ
ค่ะ
โอเคนั่นแหละดูหน่อยนะไม่อาจจะไม่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ควรจะต้องรู้เวลาไปทำงานนะคงจะไม่ออกสอบตรงนี้นะครับโอเค ฝากไว้อันหนึ่ง นะครับ คำว่าฝากก็คือว่าคุณเรียนปริญญาโทเนี่ยจบไปนะวันหนึ่งเมื่อคุณจบไปแล้วเนี่ยคุณหยุดเรียนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไปอันหนึ่งอันนี้เป็นข้อสอบ เลยก็ว่าได้ที่จะให้คะแนนฟรีๆนะไปดูหน่อย ไปดูเรื่องอะไร พูดกันไปคุณเคยได้ยินดอกเบี้ยติดลบไหม เออตอนนี้มีดอกเบี้ยติดลบอยู่ห้าประเทศนะครับญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นก็คงไม่ไปดอกเบี้ยติดลบอันนี้หนึ่งไปดูว่าทำไมนะอันนี้คือคำถามข้อสอบคอมนะนะให้คุณฟรีๆนะนี่บอกข้อสอบแล้วนะทำไมพวกนี้ นะในยุโรปก็มีสวิตเซอร์แลนด์ในญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะหลายประเทศใช้ดอกเบี้ยติดลบเพราะอะไร นโยบายทำไมเขาใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบเพื่ออะไร ก็รู้แต่คุณไปดูอ่ะนะถามอากูก็มันก็บอกคุณหมดอ่ะที่ไหนก็แล้วแต่ไปหามานะ นี่ฝากไว้นะครับฝากให้คุณรู้จักหาบ้างอันที่สองนะถามว่าการที่ประเทศพวกนี้ใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบเนี่ยมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง ซึ่งเราเห็นชัดเจนเมื่อสองสัปดาห์สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยเออ เกี่ยวกับตลาดหุ้นก็ได้นะฮะเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมเงินบาทมันแข็งนั่นแหละ เออสองเรื่องแค่นี้นะดูได้ไหม นะไปดูหน่อยนะแล้วมาติวกันอะไรกันให้มันถูกทางนะดูให้ถูกทางนะถามอากูก็ได้ใครก็ได้ นะทำไมเขาใช้นโยบายดอกเบี้ยติดเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ยินเลยดอกเบี้ยติดลบถูกไหมดอกเบี้ยติดลบก็หมายความว่าไงเหมือนกับว่าคุณเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วธนาคารทำไมครับ คิดค่าฝากคุณนั่นแหละอันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เขาไม่ได้มาใช้กับประชาชนทั่วไปเขาใช้กับอะไรฮะพวกธุรกิจใหญ่ๆทั้งหลายนะที่เอาเงินไปฝาก บี โอ เจ Bank of Japan เพราะเสียค่าฝาก นั่นคือนโยบายดอกเบี้ยติดลบ เฉลยให้นิดนึงก็ได้คือเขาต้องการทำอะไรคุณว่า เหมือนเวลาเศรษฐกิจมันแย่คุณก็ทำไมครับ ลดดอกเบี้ยมาเรื่อยลดดอกเบี้ยเรื่อยลดจนกระทั่งทำไมครับ ศูนย์ คนก็ยังคนญี่ปุ่นก็ยังไม่แคร์ศูนย์ก็ศูนย์กูเอาเงินฝากธนาคารไปอย่างนั้นนะ กูไม่กูไม่เอาออกมาใช้จับจ่ายใช้สอยก็ฝากว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ สุดท้ายก็เอาดอกเบี้ยติดลบมาว่าอ้าวตอนนี้มึงฝากใช่ไหมมึงไม่เอาออกมาใช้จ่ายไหมคิดค่าฝากมาแล้วดอกเบี้ยต้อง ก็เหมือนกับ ลดดอกเบี้ยพยายามให้คนเอาเงินมาทำไมครับ เอ่อมาใช้จ่ายทำนองนั้นแหละครับนะไปอ่านรายละเอียดอีกหน่อย นะแล้วทำแล้วมีผลกระทบยังไงต่อประเทศไทยมันกระทบในทางบวกหรือทางลบก็ไม่รู้ล่ะแต่กระทบ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นชัดเจนสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โอเคไหม มีข้อสอบข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่างบที่ควรจะดูเป็นอย่างยิ่งคืองบอะไรครับ งบกำไรขาดทุนทำความเข้าใจมันซะนะครับแล้วง่ายที่สุดใช่ไหมดูอย่าลืมดูว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงไหนนะแล้วก็ดูว่ากำไรมันเป็นยังไงเมื่อเทียบกันสามปีย้อนหลังไป จะดีขึ้นจะลดลงมันก็ด้วยสี่สาเหตุไม่ต้นทุนก็ค่าใช้จ่ายหรือดอกเบี้ยหรือภาษีแค่นั้นเอง ดูให้เป็นนะครับอันที่สองคือเรโชห้าหกตัวเนี้ยไม่เกินห้าหกตัวเนี้ยครับไม่ต้องจำสูตรนะครับแต่ว่าถ้าคุณจำได้ก็ไม่เป็นไรบางตัวไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม อย่างไรระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยอย่างเงี้ยแหมคุณจะไปต้องจำสูตรอะไรมันชื่อมันก็บอกว่าคุณขายของไปแล้วคุณใช้เวลากี่วันกว่าจะเก็บหนี้ได้โดยเฉลี่ย แค่นั้นเองหรืออัตราการหมุนของสินค้าอย่างเงี้ยหมายความว่าในรอบบัญชีหนึ่งอาจจะปีละหนเนี่ยนะคุณทำบัญชีปีละหนเนี่ยในรอบปีหนึ่งสินค้าคุณหมุนออกไปกี่รอบกี่หน คุณคิดดูของมันเซ็นคุณอยากให้มันหมุนเร็วหรือหมุนช้าล่ะถูกไหมฮะการหมุนเร็วมันจะดีคือสินค้าคุณจะมีน้อยเพราะตัวหารมันน้อย ไม่ใช่ว่าหมุนไม่ให้หมุนเร็วสินค้ามีเยอะนะฮะตรงกันข้ามเลยนะครับหมุนเร็วก็คือสินค้ามีน้อยเพราะมันยอดขายหารด้วยสินค้าสินค้าเป็นตัวหารถูกไหม โอเคนะอีกสองสามตัวแค่นั้นเองก็มีอยู่แค่นี้นะครับไม่มีอะไรที่น่าห่วง นะ แล้วถ้าอย่างคุณมีเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วใช่ไหม
อาจารย์จะไปแล้ว
แล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมีเฉลยให้ด้วยใช่ไหม เฉลยข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสาม นะไปนอนอ่านนะข้อสอบแน่นอนบอกคุณเลย ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสาม เป็นข้อสอบแน่นอนคือเรื่องของงบสามงบเนี่ยนะครับแล้วกับการ การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะสี่ห้าตัวเนี่ยผมเขียนไว้ละเอียดยิบเลยนะให้ให้พอดีมันมีงบก็บอกด้วยว่าอะไรมันลดกี่เปอร์เซ็นต์เห็นภาพแต่ว่าเวลาคุณตอบคุณตอบแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็อาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างเพราะตัวบน เพิ่มนะถ้าเรโชมันเพิ่มขึ้นก็ตัวบนเพิ่มตัวล่างลดหรือต่างคนต่างเพิ่มข้างบนเพิ่มเร็วหรือต่างคนต่างลดตัวล่างลดเร็วตัวหารลดเร็วเรโชก็เพิ่มขึ้นถ้าเรโชมันลดลงก็ตรงกันข้ามกับตรงนี้แค่นั้นเอง ใช่ไหม ผมไม่ได้ให้งบไปทุกงบหรอกนะครับ มันจะสองชั่วโมงมันจะลำบากเกินไป เพราะว่าการเงินไม่ค่อยน่าห่วงนะคุณเอาเวลาไปดูวิชาอื่น เหมือนที่ที่แล้วรุ่นพี่คุณนะฮะ ผมก็มาติวให้ทียังมีคนตกการเงิน หมายถึงว่าเอ๊ะผมก็บอกเอ๊ะก็ก็แก้ก็ได้หมดแล้วนี่ใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าพอมาติวมีอยู่สิบสองคนใช่ไหมเขาตก marketing ไม่ได้ตกการเงินซะหน่อยแต่ว่าต้องสอบใหม่หมดเนี่ยผมก็เลยบอกให้สบายใจว่าเอาอย่างนี้เพราะคุณสอบได้ไปแล้วนะคุณ ขอคุณเขียนตอบมาเป็นเป็นทางการหน่อยนะผมให้คุณขึ้นหมดอะเพราะคุณขึ้นไปแล้วผมจะมาตกอะไรอีกถูกไหมฮะ ผมให้เขาขึ้นหมดจริงๆนะก็รู้จะผ่านหมดแล้วมั้ง รับปริญญาปีไหนปีหน้า พวก รุ่นคุณนี่ป่ะ รุ่นคุณหรือรุ่นก่อนนะ รุ่นก่อนเออมันก็ผ่านหมดแล้ว แล้วพวกคุณรับปริญญาพร้อมกันไหมเนี่ย พร้อมเข้า ไม่ใช่ก็แล้วแต่คุณนี่จะพร้อมหรือไม่พร้อมไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมแล้วขึ้นอยู่กับคุณแล้ว นะเสียดายที่ว่าแหม รุ่นพี่เขาเขามีมาถ่ายรูปตรงนี้บ้างไหมเวลาตอนจะรับปริญญาเขามีมาซ้อมอะไรย่อยหรือเปล่า เออแล้วคุณได้มาดูไหม ก็น่าจะมาดูหน่อยนะวันนั้นจะเป็นวันที่คุณเอ่ออะไรอะ คนไม่เคยสวยก็สวยนะคนไม่เคยหล่อก็หล่ออ้าวพูดจริง มันมันมัน มันดูดีนะมันดูดีไปหมด แล้วเป็นวันที่ ถึงแม้ห้าวันนี้ผมเหนื่อยนะผมพูดจริงผมตื่นตี ตีตื่นตีสามกว่าสองวันเพราะว่าคณะรับสามวันเลยคณะเรารับสามวันจันทร์อังคารพุธ นะผมก็ตื่นตีสามกว่าไปถึงนู่นตีห้า แต่วันสุดท้ายสองวันสุดท้ายก็ไปสายหน่อย